สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง อ้ายแมน วนเกษตรครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมา ชมวิธีการเก็บ เมล็ดบวบนะครับ เก็บเอาพันธุ์บวบนะครับเพราะซึ่งบวบ ได้ปลูก ที่ลูกที่แก่ๆแล้วก็เก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ ลักษณะการทำพันธุ์ของบวบของผมก็จะใช้ลูกที่แก่ๆนะครับ เป็นลักษณะที่ว่าลูกใหญ่แล้วก็ ใหญ่พอ ให้มันเปลือกเป็นสีเหลืองๆนะเหลืองแล้วก็เอาออกจาก เครือมันก็เรียกเครือเนาะบวบ แล้วก็จะเอาเมล็ดมันไว้ ทำพันธุ์ต่อไปนะครับ ก็วิธีการเอา พันธุ์จากเมล็ดบวบของผมก็จะเอา ตัดตูดมันนะ เอามีดตัดตูดแล้วก็เขย่าเคาะออกนะครับว่ามัน เราไปดูกันว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะครับ ซึ่งบวบ อายุ ราวๆ3 เดือนนะครับ3 เดือน ซึ่งปลูก1ต้นนี่ก็ได้กิน ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยครับเพราะว่าบวบเนี่ย ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะครับเป็นบวบ เขาเรียกบวบอะไรอ่ะ ซื้อจากตลาดมาแต่จะมาทำพันธุ์นี่นะ ก็ พันธุ์นี้อร่อยครับผัด แล้วก็ ลวกจิ้มน้ำพริกอร่อย ก็ ปลูกหน้าฝนนี่ค่อนข้างที่จะให้ผลตอบแทนกินไม่ทันเลยครับแล้วก็ต้องขายเลยแหละครับเพราะว่า มันออกลูกเยอะ ลูกดกติดผลง่ายนะครับ บวบเนี่ย เราไปดูวิธีการเอาเมล็ดพันธุ์มันครับ อันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าที่ผมได้เคาะออกไปเมื่อกี้ มีลูกหนึ่งนะก็ตัดออกไป ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ บวบ แล้วก็จะเอา เมล็ดมันต่อนะครับ จะไว้ปลูก เม็ดที่สมบูรณ์ก็จะ บีบเข้าไปแล้วมันจะไม่ยุบนะฮะมันจะแน่นข้างในนะฮะ มันจะแน่น เม็ดที่สมบูรณ์ เมล็ดบวบ สามารถนำไปเพาะปลูกขยายพันธุ์ได้ นะครับ วิธีการเอาของผมก็จะตัด ตูดมันนะฮะ ตัดตูดเอาเมล็ดมาข้างในนะ จะเคาะดู อันนี้มันยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ ถ้าจะให้ดีต้องแห้ง หรือเอาไม้แซะ เพราะว่าถ้าเกิดไว้ข้างในนานก็กลัวมันเน่านะ ช่วงนี้หน้าฝนเยอะ ออกมาแล้วฮะ ก็จะเอาเม็ดมันก็จะประมาณนี้นะฮะ เม็ดบวบ นี่ก็ถือลูกที่ว่าเต็มนะครับเพราะว่าเม็ดมัน บีบเข้าไปข้างในแล้วมันไม่ยุบนะฮะ มันไม่ยุบ แล้วก็แน่นนะครับ ก็เอาไว้ปลูกในฤดูต่อไปนะครับเมล็ดนี้ ลดต้นทุนในการซื้อเพราะเราจะไม่ซื้อ เราจะซื้อครั้งเดียว เราจะมารู้อีกที่หนึ่งว่าไอ้เมล็ดบวบพันธุ์นี้เนี่ยมันจะ ตัดต่อพันธุกรรมไหม แต่ค่อนข้างที่จะปลูกยากครับปลูกบวบเนี่ย ปลูกยากมาก มันขึ้นยาก ถ้าเราจะไปปลูกเนี่ยแนะนำให้ตัดปลายมันนิดหนึ่งแล้วเอา ไปบ่มนะ ตัดตรงปลายมันเนี่ยมีตะเล็บตัด แล้วเอาไปแช่น้ำมันจะงอกให้มันออกมาเป็นให้ มันเป็นงอกออกมารากออกมานิดหนึ่งเนี่ยแล้วค่อยเอาไปลงดินนะมันจะงอกเร็ว เพราะว่าเปลือกมันค่อนข้างที่จะหนาเหมือนกัน ถ้าเราจะไม่ได้เอาข้างในมันก็ตัดก็ดีนะ ตัดออกไปเลย จะมาตัด ซึ่งบางคนจะใช้ฝอยข้างในเอาไปขัดตัวขัดอะไรนะ เพราะว่าไอ้บวบนี่มันยังมีประโยชน์ ไอ้ตรงฝอยนี่นะ มีประโยชน์ดีนะครับเอาไป ล้างจานหรือขัดตัว หรือเอาไปทำเป็น ได้หลายอย่างนะครับไอ้ ใยบวบเนี่ยสามารถนำไป ใช้ได้หลายอย่างงานของมัน ก็น่าจะถ้าทำดีๆ ก็น่าจะขายได้เหมือนกันเพราะว่าเราตัดแล้วเอาไปทำพวกเขาขัดที่ใครถู เกาหลังอะไรได้ ก็ประมาณนี้นะครับ บวบเมล็ดบวบ ที่จะเอามานำไปทำพันธุ์ ในฤดูต่อไปนะครับ ซึ่งจากเสร็จจากชุดนี้ก็จะคิดว่าจะปลูกบวบแหละมันปลูกง่ายดีแล้วก็ให้ลูกดกดี ซึ่งวิธีการเก็บ เมล็ดบวบนี่ก็จะนำบวบที่เราได้มาแล้วนี่เอาไป ตากแดดนะครับให้มันแห้งซะก่อน ให้มันแห้งแล้วค่อยเอาไปเก็บ มันจะ มีอายุได้นาน แต่ถ้าเรานำไป เก็บไว้เลยมันจะเน่านะครับ ก็ต้องควรที่จะเอาไปตากให้แห้งก่อนนะครับ ก็คลิปนี้แค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ